คุณณัฐพงศ์ถามฮะว่าถ้าไม่มีเครื่องมือตรวจสอบสายแลนแบบดีๆ เป็นมาตรฐานเราจะสามารถดู command บน Switch หรือสามารถบอกอะไรได้หรือเปล่าควรดูค่าอะไรบ้าง
อ่ะ
ของผมมาเจอ คือเจอในกรณีที่มันแย่จริงๆ ไม่ได้แบบแย่แค่ก้ำกึ่งอ่ะมันแย่จริงๆ ดูจากใน Switch ปุ๊บอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปฮะความเร็วมันกระโดด มันเดี๋ยวกิกหนึ่งสักพักหนึ่งมันเปลี่ยนไปเป็นร้อยเมกเหลือสิบเมกขึ้นมาร้อยไปกิกสิบร้อยคือกระโดดไปกระโดดมาอยู่อยู่เรื่อยๆ แล้วทางคนใช้เองก็ก็ใช้แล้วรู้สึกแบบเขามีปัญหาแต่แบบเขาเขาบอกมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนั้นที่เจอครับ ตรงเนี้ยก็ต้องใช้ Switch ที่มี log ด้วย เพราะถ้าเกิด Switch ที่มันไม่มี log มันเกิดขึ้น แล้วมันก็หายไปกลางอากาศ แต่ถ้าเราใช้ Switch ที่มี log อ่า เป็น management เราก็สามารถที่เข้าไปดู log แล้วเราจะถึงจะเห็น
ครับผมถ้าเป็น UniFi ครับก็ไปดูในในในเมนู Insight Insight แล้วดูที่เอ่อ Switch แล้วก็ดูในส่วนของของเอ่อ counter เนี่ยมันจะมีตัว error rate อยู่ในพอร์ตแต่ละพอร์ตครับผมถ้าสายแย่เอ่อ error rate ก็จะสูงครับ
บน Mikrotik เองมันก็มีนะครับ
ครับ
ตรง interface อะคลิกขวาที่ interface แล้วเลือกตรง show column แล้วก็ไปเปิดพวก T X drop T X error ดูก็ได้ ค่าพวกนี้ไม่ควรจะเกิดในสายที่มีมาตรฐาน